สวัสดีค่ะ
นี่ใส่ด้วย
วันนี้นะคะ ก็จะมาขุดมัน5 นาทีนะคะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแดดกำลังแรงนะคะ แต่อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 20 องศา
แต่ว่าหน้าหนาวก็ไม่มีผลอะไร
อากาศกำลังดีนะคะ ไม่หนาวมาก เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วันนี้พี่สาวท่านรองปลัดมาขุดด้วยนะคะ นี่ค่ะ มัน5 นาทีของเรานะคะ โอ้โหหัวใหญ่มาก นี่ค่ะ ว้าว
อันหนึ่งหัวนะจ๊ะ
ปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ
มืดกินมืดอยาก เยอะมาก
โอ้โหแซนดี้ออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะ ดู
ไป
พูด ไปยางข้างหลังหุ่นแซน
บ่
โอ้เดียเดีย
โอ้
อ่ะ
บัวน่ะแป้งไง ได้แล้วจ้าไม่ต้องขุดลึกเลยค่ะ
ว้าว มัน
ไม่ต้องขุดลึกค่ะ
โอ้โหหัวใหญ่มากเลย
อยู่ข้างบนเลยจ้า
ดูค่ะครับ ครับหัวกำลังดีเลยนะคะ
โชว์เลยจ้ะ กำลังพอดีกิน
ดูค่ะ สุดยอดมากนะคะ มันฝรั่งโอ้มัน5 นาทีนะคะ
นี่ค่ะ
เอาอีกเป็นอย่างไร
โอ้ยไปจะกินเบิร์ดที่พุ่นละสองห่อ กินมาเบิร์ดดอก แล้วเอง
โอเคนะคะ
แล้ว
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะกินก็จะค่อยมาอันนั้นอีกนะ จะกินค่อยๆ
ได้มันเสร็จแล้วก็มีอ้อยนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะพาไปดู นี่ค่ะ พี่สาวกำลัง
ตอนนี้มันอยู่
ตัดอ้อยนะคะ มี ปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ
อันนี้ลำละ ตามันตับถิ่มแล้วก็อันนั้น ที่พันมันก็บ่คุ้มนะ พันขายก็บ่คุ้ม
เลยผลกำลังพอดี
ต้นไม้ไผ่หลวงเนาะเป็นที่บอกกันก็ เรื่องมันเป็น
ได้มาแล้วนะคะ ไม่ได้เอามีดมานะคะ ก็
แบบธรรมชาติ
นี่เลย
ใจจะไปกิน
เสียงคนมา
เดี๋ยวจะไปซับกินเลย ครับ เอาไปปลูกดู ปลูกหกก้อได้สองก้อ ปลูกสองก้อสามก้อก็ไปเป็นกระเทียม ก่อสันมันก็ได้อยู่ที่แล้ว
เอาไปปลูก
ปลูกแล้วหกก็ มันไม่มองปลูกอะ
ปลูกร้านมันหกขึ้นมา
ปลูกก็ต้นอาหารเลย เออ
เดี๋ยวต้องมาเคลียร์นะคะ
มีสาร
เดี๋ยวต้องมาตัดแล้วก็ตัดสาง เดี๋ยวต้องมาตัดสางอ้อยแล้วนะคะเพราะว่า เริ่มรกแล้ว
แต่ว่ามันก็แซ่บ จ้ะ
ไม่เคลียร์นะคะ ไม่เคลียร์อยู่ไกลน้ำก็เลยได้ประมาณนี้
เลี้ยงหน่อยนะจ๊ะ อาบน้ำจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาสปริงเกอร์มาวางตรงนี้นะคะเปิดไว้สักวัน อาทิตย์ละสักครั้งก็ยังดี นะคะอ้อย ปลูกไว้ได้3 ปีกว่าแล้วนะคะตั้งแต่เริ่มทำโคกหนองนามายังไม่ได้แบบสางใบนะคะก็เลยแห้ง แล้วก็ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ปกติ2 ปีแรกนะคะจะดูแลอย่างดีพอปีที่3นี้ก็เลยปล่อยให้อยู่แบบ ธรรมชาติดูแลไปนะคะ อยู่ทำเกษตรต้องสบายไปหน้านะคะ เราต้องให้เขาดูแลตัวเองปีที่3ที่4นะคะ
ตาสัน ไม่พูดนะ
สางใบไปทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็จะดีมากๆเลย นี่ค่ะตัดใบเขาแล้วก็แบบเหยียบลงไปนะคะข้างล่าง ก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีนะคะ อันนี้กล้วยเราเพิ่งลงนะคะเดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่แล้วก็ รดน้ำนะคะเขากำลังแตกยอดออกมาดูค่ะ ใบเขาจะเหลืองๆนะคะหน้าแล้งนี่ อันนี้ไม่ได้ตายพายนะคะ
อาบน้ำ
นี่ค่ะบรรยากาศประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะอากาศกำลังดี
อากาศ
เมื่อเช้านี้หนาวนะคะ14องศาตอนบ่ายๆมาก็ประมาณ28นะคะตอนนี้
เย็นสบาย
แซนดี้เข้าออกแบบสบายมากกระโดดข้ามรั้ว
มันออกไปสั่นเหรอกระโดดเลย
ผู้นี้
ฮะ
ห้อย อันนั้นหัวย่านเบิด
อ๋อ
ทางออกอย่างดีนะคะ กระโดดแบบ ชิวๆ นี่ค่ะธรรมชาตินะคะข้างในก็จะเป็น นี่ค่ะ ต้นไม้เติบโตให้ร่มเงานะคะนกหนูก็มาอาศัยอยู่ นี่ค่ะ บรรยากาศ ร่มรื่นนะคะท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยนะคะดูค่ะ ไม่มีเมฆสักก้อนเลยนะคะอากาศดีมากอีสานบ้านเราตอนนี้
เดินตามพ่อหลวงตามรอยพ่ออย่างพอเพียงไม่ผิดหวังนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ความสุขแบบยั่งยืน เป็น
เห็นผลจริงขอยืนยันเลยค่ะ
ค่ะเป็นคลังอาหารคลังความสุขนะคะ นี่ค่ะต้นไม้ไม้ป่าก็เติบโตให้ร่มเงานะคะ ไผ่ก็ เติบโตแข่งกันกับยางนา นี่ค่ะ แล้วก็มาปลูกป่าให้กับแผ่นดินนะคะ มีอยู่มีกิน อยากกินอะไรก็ปลูกลงไปนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยว
ทำตาม ในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ก็ถือว่ามีความสุขแล้วก็ อยู่อย่างพอเพียงมีความสุขมีอยู่มีกินนะคะไม่ผิดหวังให้ทำตามที่พ่อหลวงสอนนะคะ
ใช่ค่ะ
มีรายได้อยู่เริ่มมีรายได้
ลดรายจ่ายเนาะ
แล้ว3 ปี 4 ปีเริ่มมีรายได้แล้ว
ค่ะ กล้วยนี้ขายไป
ขายกล้วยได้แล้ว
หลายเครือนะคะ
กล้วยนี่ไม่มีปัญหาขายได้ตลอด
ก็ มี
มีอยู่มีกิน
ผลไม้นะคะบางอย่างเราก็เหลือกินเราก็แบ่งปันแล้วก็ขายจริงๆ
ทำบุญ
จริงๆต้องแบบขาย มีเยอะนะคะแต่ว่าเรา ทำไว้กินมากกว่านะคะเน้นแบบ ปลูกอยู่ปลูกกิน
บ่กินบ่อยาก
เด็กๆก็ ทะเลาะกันนะคะ
มาอะไร เอาไปตัดต่อเอา ไป
โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะ
ได้กล้วยแล้วเพื่อเอาไว้บน
เอาไปโหลด
ยังไม่ตัดกินอยากจะตัดที่
โอเคนะคะ เราก็ได้ มันแล้วก็อ้อยนะคะรอบนี้ นะคะได้มันเยอะเลย ก็เอาแค่4หัวพอนะคะวันนี้
แบ่งกัน เนี่ยกระเพรากิน ไม่ได้พาไปเรียน
Just take some. นี่ก็ ปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ ก็พอได้กินนะคะ
มันย่างออกกำลังกายก็ดีจ้ะ พอหมูมันอยากมันก็บอกให้ไปกิน
ฮะ
ให้เราบอกกันนะ
Where's oh, come on Dodo Dodo มาลงมา คุณมามีเธอจะกลับเหรอ นี่คุณป้ามาเยี่ยมนะคะ
ให้ของเต็มรถกลับบ้าน
นี่ค่ะ มีอ้อยมี มันแล้วก็ อันนี้เป็นใบบัวบกนะคะ รักษามะเร็งนะคะนี่คุณ ป้าพี่สาวก็จะไปปลูกที่โคกหนองนานะคะ ที่นู่น พี่สาวก็ทำโคกหนองนาเหมือนกันนะคะ
เอามาเด้อ
มาเยี่ยมเยียนกัน
อันโดโดมาเร็วกลับมา
โดโดมาลงมา Come on น้องโดโดไป
มาแล้ว
นั่งหน้าไป
เอาบายบายไปโดโดกลับ
บ๊ายบาย ต้องพกพาไปด้วยนะคะ มีหมามี
ไปเฮ็ดงานกับไปนะ
ลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Thank you.